สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่ๆจ๋า งวดประจำวันที่ 28 นะคะ มิถุนายน 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะสำหรับของวันที่26 นะคะวันที่ 26วันที่ 26 แอดให้เด่นที่ 9 กับ 2 กับ 5 ไปนะคะสำหรับ ท่านที่อยากไปวิ่งไปรูดแอดให้รูดที่ 9 นะคะ แอดสรุปทั้ง 6 ตัวนะคะพี่ๆจ๋ามีล่างของ 6 ตัว 4 ตัวนะคะเพราะว่า 5 ตัวนี้ส่วนน้อยเนาะจะไม่ค่อย นำไปเป็นแนวทางกันนะคะ ล่างของ 6 ตัวนะคะ6 ตัวก็คือ 9 2 8 0 6 6 นะคะผลนี้นะคะพี่ๆจ๋า 92 นะคะมาล่างของ 6 ตัวแอดให้เด่นที่ 9 วิ่งรูดที่ 9 มานะคะ แอดมี 29 ออก 92 นะคะมาในตัวกลับเด่นที่ 2 ก็มาเช่นกันนะคะส่วนล่างของ 4 ตัวก็คือ 80 แอดหลุดไปบน 066 ก็หลุดไปนะคะพี่ๆจ๋า ก็มาเฉพาะล่างของ 6 ตัวนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเพราะว่าการคำนวณนะคะพี่ๆจ๋าสถิติแนวทางนะคะแนวทางสถิติตัวเลขนะคะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง มาดูกันนะคะสำหรับแนวทางของวันที่ 28 นะคะแนวทางของวันที่ 28 ตัวเด่นเลยนะคะพี่ๆจ๋า สำหรับตัวเด่นเลยนะคะก็คือ1เนาะถ้าใครอยากนำไปวิ่งไปรูดนำ1ไปวิ่งไปรูดนะคะ1มีตัวไหนกันบ้างมาดูกัน สำหรับ1นะคะแอดก็จะมี1 4 1 5นะคะ ตัวต่อมานะคะตัวรองที่9นะคะ รองที่9 9ก็จะมี90 91ส่วนรองลงมาก็คือ4 42 45 นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่า จะมีตัวไหนกันบ้างนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็ค่อยนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางชุดโค้งสุดท้ายนี้นะคะเน้นไปแค่3คู่เท่านั้นนะคะบนล่างนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับตัวที่แอดเน้นในหลัก1แอดเน้นไปที่14นะคะส่วน9นะคะพี่ๆจ๋าแอดเน้นไปที่90แล้วก็4แอดเน้นไปที่45เด้ออ่ะ จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางอย่าลืมเนาะ9กับ6ตัวเดียวกันนะคะพี่ๆจ๋า90หรือ60นะคะอ่ะ จดไว้แคปไว้นะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ